สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเดินป่าที่ Singapore ครับ ก่อนอื่นเราต้องเติมพลังงานก่อนครับด้วยกิน นาซิลามะนะครับ แล้วก็ซื้อของจากเซเว่นนะครับ เตรียมพลังงานระหว่างเดินทางเผื่อต้องใช้นะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ประมาณ 9 โมงเช้า ถนนโล่งมากๆเลย ผมอยู่ที่บูกิสนะครับ จะไปที่ TreeTop Walk นะครับ ก็จะใช้รถเมล์สาย 980 นะครับ แตะบัตรแล้วก็ รีบวิ่งไปหาที่นั่งนะครับ ก็เวียนหัวนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วย ผมจะพูดถึงที่ที่เราจะไปกันวันนี้นะครับ ก็คือ TreeTop Walk นะครับ เป็น จุดเดินนะครับ ชมวิวจากยอดไม้ มีสะพานแขวนสวยๆนะครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ MacRitchie นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่รวมๆแล้วประมาณ 75 ไร่ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่รัฐบาลจัดสรรให้ประชาชนชาว Singapore เนี่ยได้มาศึกษาเส้นทางธรรมชาติครับ พอใกล้จะถึงนะครับก็จะมีวิวต้นไม้เยอะๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมก็
นั่งเพลินครับ เดินเลย นั่งเลย นึกว่าคนที่เขาอยู่ที่ประตูเขาจะกด จอด แต่ว่าเขาไม่กด เลย ไม่เป็นไรครับ เดินกลับ
จริงๆแล้วนะครับที่ที่เราจะลงคือ Off Frame Tree Park ตรงนี้นะครับ พอลงมาปุ๊บเนี่ยเราต้องเดินต่อนะครับ ยังไม่ถึง ทางที่เราจะไปนะครับ ที่ที่เราจะไปจริงๆเนี่ยก็คือ Windsor Nature Park ตรงนี้นะครับ เดินห่างจากป้ายตรงนี้เนี่ยไปราวๆ 420 เมตรนะครับ ทางเดินสบายๆครับง่ายๆนะครับ ผมมาคนเดียวนะครับ ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย แต่ว่าแนะนำให้มาตอนเช้าๆนะครับ เพราะว่าอากาศจะดีนะครับ เสียงนกเสียงธรรมชาติเนี่ยอิจฉาชาว Singapore นะครับ ที่ธรรมชาติเข้าถึงได้ง่ายง่ายนะครับ นี่ด้านหน้านะครับก็จะมีป้ายบอกนะครับ เราอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะเริ่มเดินนะครับ มันมีทางเยอะแยะนะครับ ง่ายยากไกลใกล้นะครับ จริงๆไม่มียากเลยนะครับ มีแต่ใกล้กับไกลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเดินกันยังไง คนนี้ไม่แน่ใจว่า <laughs> เขาหมุนทำไมนะครับ ในคลิปนะครับ ผมพยายามจะเบาเสียงบ้างเป็นบางครั้งนะครับ เพื่อได้ฟังเสียงบรรยากาศ นี่คือเสียงบรรยากาศรอบๆนะครับ ยามเช้ามีเสียงนก นะครับ แล้วก็ตอนที่ผมเดินเนี่ยทุกคนเงียบกันมากๆเลยครับ ผมไม่กล้าจะพูดเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินตามคนคู่นี้ไปนะครับ มาคนเดียวเนี่ย มันก็จะสายตามักจะไปพบเจอกับ คนที่มาเป็นคู่กันเยอะแยะนะครับ ดูสิครับวิวข้างทางของเขา นะครับ ร่มรื่นนะครับ ทางอย่างดี ไม่มีไม้หักหรือว่าผุพังสักชิ้นเลยนะครับ ถือว่าเจ้าหน้าที่ดูแลใส่ใจอย่างดีนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ที่พอเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็ทำให้มาเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับ มีป้ายตลอดทางนะครับ มีห้องน้ำ2จุดหลักๆนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ย เราจะมุ่งหน้าไป Top 3 Walk นะครับ ก็เลี้ยวขวา นี่นะครับ มีน้ำไหล สวยๆ ก็พบว่ามีคนมาวิ่งนะครับ ออกกำลังกายเยอะเหมือนกันนะครับ มีเส้นทางแบบนี้ด้วยนะครับ ให้รู้สึก adventure หน่อยๆนะครับ ผมคิดว่าถ้าน้ำขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีท่วมขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ทุกอย่างปลอดภัยครับ นี่ เขาออกแบบแล้วก็ดูแลมาอย่างดีนะครับ เดินง่ายๆนะครับ แล้วก็ถึงจุดตรงนี้นะครับ เป็นทางแยกเราก็มุ่งหน้าไป Top 3 Walk นะครับ ทางก็จะเริ่ม เป็นดินทรายมากขึ้นนะครับ ใครมาเที่ยว Singapore เนี่ยแทนที่เราจะไปวิ่ง รอบๆ Marina Bay นะครับ ลองเปลี่ยนมาวิ่ง trail ที่นี่นะครับ ก็น่าสนใจอีกแบบนะครับ ผมเห็นคนมาวิ่งกันเยอะ ทางสบายๆเลยครับ ตรงนี้นะครับฝนตกมาหลายวันนะครับ ก็จะมีแฉะบ้างเล็กน้อยนะครับ ในช่วงแรกของระยะทางเนี่ยก็จะเรียบถนนไปนะครับ แล้วก็มีจุดแวะพักนะครับ เอาจริงๆไม่ได้โม้นะครับ คือตอนนี้เนี่ย ยังไม่เหนื่อยเลย เหงื่อก็ยังไม่ออกนะครับ ก็เลยเดินต่อไป นะครับ ก็เริ่มมีเป็นทางลงนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเนินเขาไม่สูงนะครับ เราเดินสบายๆเลยนะครับ แต่อาจจะระวังลื่นนิดหนึ่งถ้ามาช่วงฤดูฝนนะครับ เดินมาได้สักระยะนะครับ ก็ถึงจุดที่ต้องตัดสินใจจะลาดยางหรือว่าทางขรุขระนะครับ แน่นอนนะครับ เรามาเส้นทาง trail อยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วทั้ง2จุดนะครับ มันจะมุ่งหน้าไปที่เดียวกันนะครับ ก็คือ Ranger Station นะครับ ผมมาทางนี้นะครับ เพื่อชื่นชมธรรมชาติ เดี๋ยวค่อยกลับทางที่เป็นทางลาดยางแล้วกันนะครับ ก็ทางเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับการเดินในอุทยาน บ้านเรานะครับ นี่คือ Singapore นะครับ ดูครับเพื่อนๆ ภาพที่เป็นภาพต้นไม้ธรรมชาติแบบนี้เนี่ย อยู่ห่างจาก ย่าน CBD เนี่ยเพียงแค่ 30-40 นาทีเท่านั้นเองครับ เราสามารถตื่นเช้าๆมาออกกำลังกายที่นี่ได้เลยนะฮะ เด็กๆก็มาได้นะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ ถึงจุดนี้นะครับ แน่นอน เราเน้นทางลำบากไว้เป็นหลักนะครับ ก็ไปต่อนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอจุดที่เป็นเราเรียกว่า Ranger Station นะครับ จุดนี้จะเป็น สำนักงานของเจ้าหน้าที่ที่ดูแล พื้นที่ส่วนนี้อยู่นะครับ เราสามารถพักเติมน้ำ นะครับ เข้าห้องน้ำที่นี่ได้ นะครับ จะเห็นว่าคนจำนวนมากเลยแวะมาที่นี่นะครับ ที่ Ranger Station เติมน้ำนะครับ หรือว่าทำธุระเพื่อจะไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปให้ดูห้องน้ำชายนะครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ จะเลอะบ้างก็ดินตามที่เราเดินมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปต่อกันเนี่ยก็คือเราจะไป TreeTop Walk นะครับ จริงๆก็ต้องเดินไปตามป้าย TreeTop Walk นะครับ แต่ผมไม่ชอบ นะครับ ผมจะมาทางกันดารอีกแหละ แล้วก็ออกมาปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีเจ้าลิงซ่อนอยู่เห็นไหมครับ จริงๆมันมีมากกว่า1ตัวนะครับ เดี๋ยวเราดูกันครับว่า ในทริปนี้เนี่ย ผมเจอกับเจ้าลิงเนี่ย กี่ครั้ง มันไม่ดุนะครับ นี่นะครับ ผมเดินมาทางนี้นะครับ ผมสังเกตนะครับว่าทำไมเมื่อกี้ก็มีคนวิ่งสวนมานะครับ แล้วเดี๋ยวเดินไปสักระยะเนี่ยก็จะเจอคนสวนทางมาเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าผมไม่ได้เดินตามหลังใครเลย นี่เห็นไหมครับ เดินสวนทางมาอีกแล้ว แล้วก็มาเจอว่า เข้าทางนี้ไม่ได้ นะครับ มันเป็นวันเวย์ครับ ผมมาผิดทางนั่นเอง ผมอยู่ตรงนี้ ผมเดินมาจากตัว Ranger Station นะครับ แล้วมาตรงนี้ เห็นไหมครับ เขาบอกห้ามเข้านะครับ คือเราขึ้นไปเนี่ย เราก็จะขึ้น Treetop ไม่ได้นะครับ เราต้องเดินกลับครับ ก็ถือว่าออกกำลังกายนะครับ ผมก็จะเดินเร็วสักนิดหนึ่ง
เดินผิดทาง
เมื่อกี้เจอเจ้าลิงอีกแล้ว อันนี้เขาให้ไปทางดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ จาก Ranger Station เนี่ย เราไปทางขวานะครับ ดูป้ายตรงนี้นะครับ TreeTop Walk ไปทางนี้ แล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับ เป็น one way อย่างนี้นะครับ แล้วค่อยกลับมา เขาเดินดูเหมือนเหนื่อยกันนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ แต่ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆ ทุกคนที่เคยมีประสบการณ์เดินป่ามาบ้าง นะครับ ตรงนี้เดินสบายๆเลยครับ ทางเขาดีแล้วก็ความชันน้อยนะครับ ก็จะมีจุดตรงนี้นะครับ ที่มีความชันอยู่บ้าง ผมรีบจ้ำนะครับ ก็มีเหงื่อออกมา บ้างนะครับ แต่เรียกว่าเดินทำความเร็วแบบไม่ต้องหยุดพักกันเลยครับ มาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะลงบันไดนะครับ ดูสิครับ ตั้งแต่ผมถ่ายมาเนี่ย มีบันไดตรงไหนหักผุพังบ้าง ผมไม่เจอเลยนะครับ เดินลงมาสักพักเนี่ย ตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ มันเป็นวันเวย์นะครับ เขียนว่า treetop Walk และนี่คือจุดไฮไลท์ครับ เป็นสะพานแขวนนะครับ เราก็ขึ้นมาบนยอดไม้นะครับ ตรงนี้สูงประมาณ 27 เมตรจากด้านล่างนะครับ ทางค่อนข้างแคบแต่ไม่น่ากลัวนะฮะ ผมว่าเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับการที่เราสามารถเข้ามาถึงธรรมชาติแบบนี้ได้ ทั้งๆที่เขา มาจากเมืองแค่ ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ลมพัดเย็นด้วยนะครับ ทำให้ชื่นใจเลย อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ฟังเสียงนะครับ จากธรรมชาติที่ผมบันทึกมานะครับ ถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดินไปนะครับ สังเกตมันจะเป็นวันเวย์นี่พื้นด้านล่างนะครับ มือถือหล่นเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ถ้าหล่นในสะพานนะ เนี่ยเป็นวันเวย์นะครับ หลอกไปแล้วเราเปิดกลับมาไม่ได้ ดังนั้นถ้าเรา สวนทางกลับมาเมื่อกี้เนี่ย เราก็จะเข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็จะเดินชมไปเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ย จะเดินสบายๆนะครับ ตรงนี้อาจจะมีเป็นเนินที่เราต้องเดินขึ้นอีกนะครับ แปลกมากเลยนะครับ เมื่อกี้เป็นจุดชมยอดไม้แล้ว เราต้องขึ้นเนินแล้วก็เดินลง แต่เนื่องจากว่าเขาทำเป็นบันไดไว้นะครับ เลยทำให้เราเดินทั้งขึ้นและลงเนี่ยค่อนข้างสบายนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย เด็กมาได้เห็นไหมครับ มีจุดพักเป็นระยะระยะ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเดินทำความเร็วได้เลยครับ ถ้าใครไม่ แวะ ชมศึกษาธรรมชาติดูพันไม้เนี่ย เดินแบบเร็วๆได้เลยนะครับ ก็จะมีศาลาให้พักผ่อนเป็นระยะระยะนะครับ ถึงจุดตรงนี้เนี่ยแอบงงนิดนึงนะครับ จะซ้ายหรือขวาจะตรงไปก็ตรงมานะครับ แล้วก็เป็นเส้นทาง ลาดลงเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีธารน้ำให้เราเห็นอยู่บ้าง นะครับ แล้วก็ทางคุ้นๆไหมครับ และแล้วเราก็มาถึงจุดที่เขาบอกว่าเราห้ามเข้านะครับ แล้วก็มาเจอเจ้าลิงเป็นครั้งที่3เกือบจะอีกนิดเดียวจะรู้จักชื่อกันแล้วครับ จากนั้นนะครับผ่านแรนเจอร์ผมเลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นมา ก็จะเป็น ส่วนพื้นที่บางอย่างนะครับน่าจะเป็นพื้นที่ที่รักษาความมั่นคงนะครับ ก็ไม่ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มาก็จะออก ตรงนี้ครับจุดที่เราตัดสินใจไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะไปเร็วๆเนี่ยเราไปทางลาดยางได้นะครับ ผมเดินมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมตัดสินใจพลาดนะครับ ผมน่าจะกลับด้วยทางที่เป็น Dragon Trail นะครับ จะได้วิวที่แปลกใหม่ แล้วก็ออกมาที่จุดจอดรถตรงนี้ที่เป็นทางเข้าของเรานะครับ
ใช้เวลาไป2 ชั่วโมง 8 กิโล
ทางไม่ยากนะครับ
ทางไม่ยากครับ
ทางไม่ยาก
สบายเลย
แล้วเราก็กลับนะครับด้วยรถ 980 เหมือนเดิมนะครับ ขากลับเนี่ยคนเยอะสักนิดนะครับ เพราะว่าสายแล้วนะครับ เกือบเที่ยงหรือว่าเที่ยงผมไม่มั่นใจนะครับ ผมทานน้ำไปแค่เพียงครึ่งขวดเท่านั้นนะครับ นี่คือเอาไปเท่าไหร่ก็เอากลับมาเท่านั้นนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่เราไม่รู้เราก็เลยติดไป ก็การเที่ยวครั้งนี้เนี่ยต้องขอบคุณ 2baht.com นะครับ ข้อมูลเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในปี 2016 นะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เส้นทางที่ผมไปมาจริงๆแล้วเนี่ย ข้อมูลหลายอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิมมากๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆ โดยเฉพาะแผนที่อันนี้นะครับที่ทาง 2baht.com เนี่ยทำไว้ให้นะครับ แต่ว่ามีบางส่วนนะครับที่ เขาปิดทางนะครับ เราไม่สามารถเดินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลากให้ดูนะครับ ผมลงจากรถนะครับ รถเมล์นะครับ ที่จุดนี้จุด A ตรงนี้นะครับ คือ Off Frame Tree Park นะครับ จากนั้นเดินมาแล้วก็เข้ามาสู่ที่ Windsor Nature Park นะครับ เดินมาตามทางนี้เลยนะครับ ผมเดินมาตามทางนี้แล้วก็ เลี้ยวมานะครับ ที่เป็นทางเลียบถนนนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอจุดแยกนะครับ ที่เป็นลาดยางแล้วก็ทางลูกรังนะครับ ผมก็ลงมาตามทางลูกรังนะครับ เดินวนมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยอ้อมนะครับ แล้วก็มาที่ Ranger Station จะจำได้ไหมครับ ผมพลาดเลี้ยวซ้ายไปนะครับ เราต้องไปทางขวานะครับ ขึ้นมาทางนี้ ไปที่ Top Treetop Walk นะครับ แล้วก็เดิน one way ลงมาเรื่อยๆนะครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเราจะไปทางซ้ายก็ได้นะครับ แต่เพื่อประหยัดเวลานะครับ เราจะกลับมาทางเดิมนะครับ กลับมาบรรจบที่ Ranger Station คราวนี้เนี่ยผมเลือกผ่านเส้นทางที่เป็นตึกสีเขียวๆนะครับ แล้วก็มาทางนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะรวมกับที่ที่เป็นทางลาดยางที่จุดแยกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดินมาสักพักเนี่ย เขาจะให้เราแยกไปนะครับ ขึ้นรถอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับสีนะครับ จะเห็นว่าผมทับเส้นทางเดิมนะครับ นะครับ เราก็จะเริ่มกลับเส้นทางเดิมนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเส้นทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะถูกปิดทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีจุดให้เราตัดสินใจนะครับ เป็น Dragon Trail นะครับ Dragon Trail ตรงนี้ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เดิน มันจะเป็นทางขนาน แต่ว่าเราจะได้ชมวิวอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อไปบรรจบนะครับ ทางที่เรามานะครับ ส่วนทางด้านบนนะครับ ที่เป็นสีฟ้าที่ 2baht.com แนะนำไว้ ตอนที่ผมไปเนี่ยมันไปไม่ได้แล้วนะครับ มันปิดกั้นรั้วไว้นะครับ ดังนั้นช้อยของเราก็คือกลับทางเดิมนะครับ แล้วก็เพียงแค่ข้ามถนนนะครับ แล้วก็รอสาย 980 ยังไงนะครับ เพื่อนๆ มาเที่ยว Singapore มีเวลาก็ลองมาดูครับสำหรับ TreeTop Walk ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ